สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี พี เอส นะครับคืนนี้มีชุดใหม่มาสองชุดนะครับอีกชุดหนึ่งเป็นชุดเก่านะครับแล้วก็ชุดหนึ่งเป็นชุดใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนอื่นที่เราจะไปดูกิจกรรมกันนะครับช่วงนี้ผม stream ทุกวันอยู่ที่ Facebook นะครับอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับ YouTube ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กิจกรรมใหม่วันนี้นะครับมันอยู่ในตู้ Lucky Royale แล้วก็มาในรูปแบบของตู้สุ่ม แปด ทีโอ้โห เห็นนี่ไหมครับทุกคนของที่อยู่ตรงนี้ก็คือขยะทั้งนั้นเลยนะครับของที่อยู่ตรงนี้ที่ไม่ขยะมีสองอย่างก็คือกระทะพอยังโอเคอยู่เพราะว่าผมไม่มีผมเลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างโอเคแล้วก็ชุดอันนี้ครับเป็นชุดที่สวยมากเลยนะครับสีม่วงสวยมากเลยผมชอบสีม่วงนะครับแล้วก็ทรงผมอันนี้น่ารักมากๆเลยนี่ครับผมผมคิดว่าถ้าเอาไปใส่กับโมโคอันนี้มันน่าจะเป็นโมโคอยู่แล้วมั้งเออโคตรน่ารักเลยครับเสื้อแล้วก็รองเท้านี่น่ารักมากๆเลยอะแต่ว่าของทุกอย่างที่อยู่ในนี้ก็คือขยะทั้งนั้นเลยนะครับผมขยะจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันเลยดีกว่านะครับเผื่อครั้งแรกแล้วเราแบบโชคดีอะไรอย่างเงี้ยเออผมติ๊กสองอย่างนี้ออกเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเอ้ายังไม่มีอันนี้หรอไม่เป็นไรเรานี้ออกครับเพราะว่าเรามีชิ้นส่วนนี้แล้วหมุนเก้าครั้งแรกครับผม ปึ้ง โอ้โหไม่มีไม่มีแวว ไม่เห็นภาพ ตามนั้นแหละครับน้องๆเฮ้ย ได้ปืนถาวรเฉยเฮีย What the fuck เอ้าถาวรเฉยน้องๆ Magic Girl เอ็ม ซี เอส ซี เอ็ม ซี เอ็น หนึ่งถาวรนะครับน้องๆงงไปดิโอ้โห damage หนึ่งแม่นยำสองโคตรกากไอ้เหี้ยอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับมันจะเป็นกิจกรรมถ้วยอยู่ตรงนี้สิบสี่วันนะครับผมเราสามารถทำภารกิจแล้วก็เอามาแลกของรางวัลได้นะครับเราสามารถแลกของรางวัลได้ตรงนี้นะครับด้านล่างซ้ายเราต้องเก็บบัตรสีส้มนะครับผมแล้วก็เอามาแลกของตามที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้ตามที่มันโชว์ตรงนี้ครับปลุกพลังตรงนี้ตรงนี้เป็น เซตเสื้อของผู้หญิงนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับทั้งเซตเนี่ยหมวกสวยมากเลยครับแล้วก็แว่นเป็นอะไรที่ดี แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับแค่นี้ของที่แลกได้นะครับเสื้อสวยๆก็โอเคอยู่นะครับเสื้อแต่ว่าก่อนที่เราจะแลกได้นะครับเราต้องทำภารกิจปลุกพลังตรงนี้ก่อนนะครับให้ทั้งเซิร์ฟช่วยกันทำนะครับไม่ใช่ว่าทำแค่คนเดียว ทำปุ๊บความคืบหน้ามันเต็มร้อยเมื่อไหร่แล้วก็ จะสามารถเอาไปแลกได้นะครับแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีให้เก็บภารกิจรายวันอยู่นะครับภารกิจรายวันผมที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้นะครับตรงนี้ pick a win pick and win เราสามารถเสี่ยงทายผู้ชนะได้นะครับผมผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วผมก็ไม่ได้ดูเอ่อลีกด้วยว่ามันเป็นอะไรเพราะฉะนั้นผมจะเลือกอันนี้อันนี้เลือกไม่ได้เอาเป็น e v o s แล้วกันนะครับยืนยันอันที่สองก็คง e v o s อันที่สามก็คง e v o s อยู่อันที่สี่ก็ยังเป็น e v o s แล้วก็ e v o s e v o s เช่นเคยนะครับผมนี่แหละคือสิ่งที่เราจะเลือกนะครับเพราะผมไม่รู้ผมไม่ดูแค่นั้นเองนะครับกิจกรรมวันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับเอ้ยวันที่ห้าเอ้ยวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเดือนนี้แหละนะครับอย่าลืม login รับกระเป๋าอันนี้นะครับกระเป๋าอันนี้คือสวยมากๆเลยนะครับมันเป็นกระเป๋านะไม่ใช่ airboard เป็นกระเป๋านะครับผม โคตรสวยน้องๆต้องมาเอานะครับ ครับผมสำหรับกิจกรรมวันนี้มีแค่นี้นะครับผมผมจะไม่สุ่มออกมาหรอกนะเพราะว่ามัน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 ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับใครที่เพชรเหลือใครที่เป็นสายเก็บของผมก็แนะนำไปเอาเลยแต่ว่าผมคิดว่าอย่างดีกว่านะครับมันไม่ได้สวยขนาดนั้นนะครับสำหรับชุดนี้ผมไม่รู้ว่าทั้งหมดกี่เพชรแต่ว่าครั้งแรกเก้าครั้งที่สอง สี่สิบเก้านี่ก็คือแย่แล้วนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุ่มสามคอมเมนต์นะครับคลิปที่แล้ว มีแค่อยู่เจ็ดคอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่ม คอมเมนต์แรกกันแบบไวๆเลยนะครับคอมเมนต์แรกก็คือจากน้องของบาทูนะครับผมคอมเมนต์มาว่า คนแรกอีกแล้วอะครับน้องๆเอออย่าลืมเอาคอมเมนต์แรกไปแลกของรางวัลนะครับผม คอมเมนต์ที่สองนะครับจากบักบาสคัมแบ็กนะครับผมปวดขี้บาสไหนอีกวะ อย่าบอกนะว่าบีเหินนะโหนี่ก็เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยเลยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า แล้วก็คนสุดท้ายนะครับผมจะเป็นในส่วนของ เฮ้ยทำไมบาทูมันออกเยอะวะ What the fuck หนูนานะครับผม เอช เจ คนที่สองเฮ้ยมีคนที่หนึ่งแล้วมีคนที่สองโคตร เฮ้